มันบั๊กหรือยังไง
ตีหนึ่ง สองตี
โหมาถึงแม่งก็ทีเด็ดเลย เอ็ม โฟร์ มาเลย อ้าวแล้วก็ทีเด็ดเหมือนกัน โคตรนัว
ตัว
อุ้ย
เพื่อนตรงไหนเพื่อนไม่มาร์กอ่ะ
ตัว อืม ยิงกันนัวจังวะ โอ้น่าลงว่ะ ถ้ารอดนี่ได้หลายตัวเลยตรงนั้น ดูดิ
เฮ้ย เหี้ยลูกลูกน้อยอยู่ เดี๋ยวเราปืน ปืนลั่นเลย ไม่มีเหี้ย ไม่ว่าหนึ่งเดือดว่ะ
Enemy spotted. For real this time.
เมียกูโดนยิง
Marked a location.
เป็นมาร์กไหม
Enemies ahead!
ตรงไหนวะ เฮ้ยเบอร์สี่
Enemies ahead!
โอ้ยเบอร์หนึ่งก็เดือดว่ะ
แน่นอนเพื่อน แต่ถ้ามึงไม่มาเนี่ยกูเลิกเดือดแล้วเนี่ย กูจะตายแล้วเพื่อน
แต่แล้ว
Enemy spotted. For real this time.
เฮลมีปีด
อ๋อบนบน
ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลัง
เบอร์หนึ่งผม
ปืนไม่มีเลยว่ะไอ้เหี้ย
เบอร์หนึ่งมาร์กหน่อยโอ้เพื่อนเก็บมาแล้ว
เล่นทำเหี้ยอะไรเกมนี้ ปืนไม่มี
มัน มันอยู่ข้างบนอ่ะผม mark ไม่ได้อ่ะเพื่อน ผมยิงมันพวกมันอยู่อ่ะ มันยิงผมยังไม่โดนอ่ะเนี่ย มันใช้ ค่า
Enemy spotted. For real this time. Enemy spotted. For real this time.
หลังมีหลังมี
ไม่รู้ว่าก็แน่นอยู่อะเต็มเลย โอ้ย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  มันดันมาแล้วดันมาแล้ว บนเขาดันมาแล้ว หน้าผมหน้าผมหน้าผม ตายเลยตัวนี้
มันมีกี่ตัว
เพื่อนมาร์กเลยผมไม่เห็นว่ะ หมดยัง
หมดแล้วอะ มี เอ็ม โฟร์ นะศพเนี้ย
Watch out!
มีคูณ คูณสี่ไอ้ยคูณสามให้อ่ะ
ใครมีกระสุนเขียวเยอะปะ
มี มีแบ่งได้อ่ะมีร้อยห้าสิบอ่ะมีไม่เยอะเท่าไหร่
ผมสามสิบใช่ปะผมมีแค่
ได้ได้ได้ นี่ไงแบ่งให้หกสิบ จริงๆเรามีเยอะเรามีสองร้อยแต่เราขี้งก
แล้วเด็กเขายังเล่นกันเยอะเลยนะ เออเขียว
<laughs> เชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
มึงจอด
ผมต้องปั๊มยาก่อนอ่ะผมถอยปั๊มยาก่อนนะ อ่าเดี๋ยวผมดันไปใหม่ อ๋อแล้วตายหมดแล้วนี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนึงเดี๋ยวตัวนึง
Enemies ahead!
หมดหมดหมด
แตก
ไม่น่าถอยปั๊มยาเลย ผมขับรถมา คือ คือคือผม ผมเพิ่งทำช่องอะเพื่อน
อ๋อ
ไปไป ช่วยช่วยช่วยสับหน่อยดิ มีคนแค่ห้าสิบคนเองคนติดตาม
ได้ได้ แคสเกมเกมอะไร
เกมนี้แหละ พับจี ทำคลิปเฉย
Let's go!
ช่องผมชื่อ เอ็น วาย เอ็กซ์ อะ
I need a scope.
อ๋อครับผมเดี๋ยวไปกดซับ
อืม มันจะมีคนชื่อ เอ็น วาย เอ็กซ์ พับจี เหมือนกันนะแต่ไม่ใช่ของผมจะเป็น เอ็น วาย เอ็กซ์ อย่างเดียวตัวใหญ่หมดเลย ทำ PUBG Mobile นี่แหละ ฝากหน่อยเพื่อน ทำมาสักพักแล้วคนติดตามไม่ค่อยมีเลย ช่วงนี้เลยไม่ได้ลงคลิปเลย ภาพกะโหลกก็แล้ว ภาพมันก็กลางๆไม่ได้แย่อะโอ้ย ตรงข้ามมีคน ตึกตึกเหลืองมีคนขยับมาแล้ว
Watch out!
นู่นนู่นเห็นสโมกปะ ปะเราเข้าวงดีกว่า เดี๋ยวก็เจออุ้ยคนเยอะอยู่ คนเยอะอยู่
สองคนละ
อุ้ยเฮียใจเย็นยิง
เฮ้ย
ใจใจเย็นใจเย็น
ไอ้สัส ลืม
ใจเย็นฝั่งนู้นนะมี
ลืมดู ลืมดูวงนี้ไง
โดนวงบีบตายเหรอ
เออลืมดูวง
มีคนหนอตรงไหนอ่ะ
แถวใจเย็นน่ะ
Marked a location.
ปูนตรงข้าม สโมกเซตสโมกมากันแล้วอะ
อืม
ระวังซ้ายเข้านะ
Watch out!
ฝั่งนี้ อืมตรงนี้ก็มี
Watch out!
เอ้า ตรงปูนก็มี
Marked a location.
เฮ้ยเห็นแล้ว
น็อกตัว
Enemy spotted.
Marked a location.
For real this time.
น็อกสองแล้ว ต้องดันนะ น็อกสอง
ผมวิ่งแชร์ให้เพื่อนดูเพื่อนดูให้ผมหน่อย
อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดัน ตึกนี้ตึกนี้
Watch out!
ตึกขวา ตึกขวา
Enemy spotted. For real this time.
ข้างบนข้างบนข้างบน
หมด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  ตีนู้นมาแล้วตีนู้นมา ใจเย็นเพื่อนดึงไว้ดึงไว้กำลังไปเดี๋ยวไปช่วย เร็ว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  เบอร์ซี่เร็วเร็วไปช่วยเพื่อนเร็ว
Enemy spotted. For real this time. Enemy spotted. For real this time.
โอ้กูเก็บ
Enemy spotted. For real this time.
โอ้แม่งก็ตายอยู่แล้ว
โอ้ล่างบ้านเราเลยเหรอวะ
น็อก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  ตรงข้าม
前方に敵がいるよ。
น็อกสองแล้วน็อกสองแล้ว ไอ้นี่น่าอยู่หลังกำแพง
เดี๋ยวจะ
หมดหมด
สวย จบ
อุ้ยทำไมกูไม่เอ็ม
เฮ้ยผมเอ็ม วี พีได้ไงวะ
วี พี อ่ะ ทำไมมันไม่ใช่กูเพื่อนเฮ้ยอย่าลืมนะติด ฝากหน่อยเพื่อนติดตามช่องโอเคปะ
ได้ครับผม
อ่าฝากหน่อย เอ็น วาย เอ็กซ์ เอ็น วาย เอ็กซ์ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะเพื่อนฝากหน่อย